ในวิดีโอนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องการปรับ กันสะบัดของรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งจะเป็นการปรับกันสะบัดแบบไฮดรอลิก กันสะบัดในท้องตลาดเนี่ยมีอยู่หลายรุ่นตามที่เราได้เห็นกันไปนะครับ ก็จะมีกันสะบัด Öhlins Hyperpro Scott หรือยี่ห้อ ที่เกรดรองๆลงมา โดยหลักการทำงานแล้วอ่ะแทบจะทุกยี่ห้อเนี่ยทำงานในลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือการทำงาน ระบบไฮดรอลิก ก็คือมีน้ำมันอยู่ภายในเหมือนเหมือนโช้คอัพ ก็คือ มีน้ำมันในการหน่วงนะครับ เป็นแกนแล้วก็มีวาล์วด้านในหน่วงให้ แกนเนี่ยมันไหลเข้าไหลออกช้านะครับ เพื่อให้เกิดอาการหนืดขึ้น เดี๋ยวจากนี้เราจะไปดูว่าการปรับ กันสะบัดที่ถูกต้อง มันเป็นยังไง อ่าแล้วเรามาคุยกันต่อว่า แล้วมีกันกันสะบัดขึ้นมาแล้วปรับยังไง เอ่อผมเห็น ทั่วไปที่ปรับปรับกันเนี่ยส่วนมากก็คือ คนไทยเราจะชอบ มีเท่าไหร่ใช้ให้หมด ปรับสุดเลย นะ กันสะบัดเนี่ยปรับสุดเลย แฮนด์หนืดมาก ขยับไม่ไปแฮนด์หนืดมาก ต้องต้องใช้แรงเยอะในการปรับแบบนี้ แล้วเราจะเห็นได้ว่ารถที่ปรับแบบนี้นะครับ ส่วนมาก จะเกิดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุอะไรที่จะเกิดเขาหนึ่งก็คือ บานโค้งนะครับ เลี้ยวโค้งไม่เข้านะ ยูเทิร์นไม่ได้นะครับ ล้มแปะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตอนที่จะเข้าโค้งแฮนด์ก็มีส่วน เราจะเข้าโค้งซ้ายนะครับ แฮนด์ จะต้องถูก ดันไปทางขวานะฮะเราจะเข้าโค้งซ้ายแฮนด์จะไปดันไปทางขวาก่อน เข้าโค้งขวาแฮนด์ดันไปทางซ้ายเรียกว่า counter steering หรือว่าหลังจากที่เราเอนลงไปแล้วนะครับ เราโค้งขวาอยู่แฮนด์ก็จะกลับไปทางขวา แต่เนื่องด้วยการปรับกันสะบัด ที่แข็งจนเกินไป เลยทำให้แฮนด์ของรถเนี่ย นะครับล้อหน้าของรถเนี่ย ไม่สามารถ ขยับไปตามถนนได้ มันก็เกิดอาการผิดพลาดอยู่ทำให้เข้าโค้งได้ไม่แม่นยำนะครับ กับรถได้ไม่แม่นยำนะฮะการทรงตัวในความเร็วช้า ลำบากและยุ่งยากนะฮะหักแฮนด์ได้ช้ารถก็ล้มนะครับ แล้วก็ ก็มีคำถามแล้วปรับยังไงพี่ การปรับกันสะบัดนะครับ ขั้นแรก กันสะบัดเนี่ยไม่เหมือนโช้คอัพ โช้คอัพเนี่ยปรับจาก hard ไป soft นะครับ คือ โช้คอัพก็คือหมุนเข้าไปที่ maximum แล้วคลายออก เขาเรียกว่า กี่คลิกเซานะครับ กี่คลิกเซา เพราะว่าโช้คอัพเนี่ยทำงานโดยการที่ว่าจะเป็นเข็มทิ่มเข้าไปในรูนะครับ แล้วเราอยากให้น้ำมัน ออกมาเท่าไหร่ในการผ่านรูของ compression หรือ rebound หรือ stack เนี่ย เราก็ถอยออกมานะครับเขาเรียกว่า max แล้วก็ out ออกมาเท่าไหร่ แต่กันสะบัดเนี่ย เปลี่ยนกลับด้านกันนะครับ ไม่ใช่ว่าขันสุดแล้วออกมาเท่าไหร่ กันสะบัดเนี่ยต้องปรับไปที่น้อยที่สุดก่อน นะครับ ก็คือทวนเข็มนาฬิกาไปจุดที่น้อยที่สุดก่อนที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย แล้วจากนั้น หมุนเข้ามานะแล้วขยับ หมุนเข้ามา แล้วขยับดูฮะ หมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วขยับดู จนเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเริ่มหนืดแล้วล่ะ มันเริ่มหนืดแล้ว ผมยังไม่พอ ผมใช้เยอะกว่านี้นิดนึง ก็อ่าเริ่มเริ่มมีความรู้สึกหนืดแล้วใช้ได้ ผมถอยกลับหนึ่งคลิก อันนี้คือการปรับที่ถูกต้อง นะครับจำไว้เสมอว่าการปรับกันสะบัดนะครับ คือการปรับจาก soft ที่สุด ไป hard นะครับ การปรับกันสะบัดคือการปรับจาก soft ที่สุดไป hard แล้วปรับแค่ไหนถึงจะดีนะครับสำหรับการใช้งานบนท้องถนนนะ ปรับแค่ไหนถึงจะดี คือ อันนี้รถลอยอยู่นะครับรถลอยอยู่ ปรับให้แค่มีความรู้สึกว่ากันสะบัดเนี่ยมันฝืดนะครับ ปรับให้แค่รู้สึกว่ากันสะบัดน่ะมันฝืด มันหน่วงเท่านั้นเองจบแล้ว นะ